เปิดภาพล่าสุดแหม่ม คัทลียา วัย 51 ปี หลังเจอซุ่มทำสิ่งนี้อยู่ประเทศเยอรมัน สวยไม่ส่าง สวยอมตะตลอดกาลจริงๆสำหรับนางเอกดังแหม่ม คัทลียา ซึ่งเพิ่งผ่านพ้นวันเกิดวัย 51 ปีไป ที่ผ่านมา ซึ่งแฟนๆ ก็คิดถึงแหม่มหายหน้าหายตาไปนาน แล้วไม่มีผลงานให้ติดตามในวงการ ล่าสุดแหม่มเช็คอินที่ประเทศเยอรมนี พร้อมแชร์ภาพน่ารัก หน่อยบุษกรที่บินมาร่วมฉลองวันเกิดด้วยกันเป็นโมเมนต์พิเศษ โดยแหม่มเผยผ่านไอจีส่วนตัวว่า หลายคนมองว่าหายไปไหนมาพบเจอคุณหน่อยกับน้องหวานที่มิวนิกค่ะ นางมาทำธุระกันแต่ความน่ารักคือพยายามจัดวันให้มาตรงกับวันเกิดเรา แล้วชวนมาเล่นด้วยกันที่นี่เพื่อให้มาฉลองวันเกิด น่ารักสุดๆเลย ขอบคุณพี่หน่อยกับน้องหวานมากๆสำหรับทุกสิ่งทริปนี้นะจ๊ะ สนุกทุกนาทีเลย เดี๋ยวค่อยมาเล่าต่อนะคะ